ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับไอกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนกับเกม Roblox ใน map Anime Defenders นะคะทุกคนแล้วก็วันนี้ไอได้ตัวละครมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะคะ ทุกคนเนาะตัวนี้ชื่ออะไรเอ่ยเราจะไปดูกันนะคะ ทุกคนเนาะก็เป็นตัวนี้นะคะชื่ออ่าถ้าแปลไทยนะคะนักฆ่ากองทัพเนาะหรือว่าตัวละครในเรื่องไคจูหมายเลขแปดนะคะ ทุกคนเนาะรองหัวหน้าโฮชินะนะคะ ทุกคนเนาะโอเค ทุกคน โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะว่า skill ของโฮชินะนี่เป็นยังไงเนาะหน้าตาจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะทุกคนเนาะถ้าโฮชินะใช่ปะเป็นรองหัวหน้าหน่วยของหน่วยปราบไคจู นางก็จะเป็นคนที่ใช้อ่าดาบคู่หรือมีดคู่นะทุกคนเนาะของตระกูลนางมันจะเป็นแบบดาบออกสีม่วงๆเนาะโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า skill ของตัวนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะแป๊บหนึ่งนะขอเลือก map ก่อน เอาล่ะเราก็มาอยู่ในวัดใต้น้ำนะคะทุกคนเนาะ map นี้เราเพิ่งปลดไปเมื่อคืนเลยเนาะเพราะว่าเราเล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะคะทุกคนแต่ว่าก็แอบเล่นอยู่เนาะโอเคอันดับแรกวางบูมมาก่อนเลยค่ะทุกคนเพื่อในการปั๊มตังค์จะได้แบบซื้อตัวนี้เนาะแต่แอบแพงนะราคาตั้งแบบพันห้าทุกคนดูสิราคาแอบแรงแต่แปลว่าต้องเป็นตัวละครที่โหดแน่ๆแล้วก็ damage แรงนะคะทุกคนโอเคซื้อนี่วางลงไป อาอันแรกนะคะทุกคน skill แรกจะเป็นปาปามีดไปเปล่าอาใช่เป็น feel แบบดาวกระจายมีดอาโอเควางบูมมาลงไปก่อนนี่โอ้โฮนี่ขนาดแบบมอนเลือดสี่ร้อยกว่าๆนะทุกคน damage ก็แอบแรงแถมยังมี skill ให้กดด้วยนะคะทุกคนแต่ว่าเรายังไม่รู้นะว่า skill นี้มันจะเป็น skill เพิ่ม buff อะไรเดี๋ยวเราอัปตัวละครก่อนเลยนี่เอาอย่าลืมอัปบูมมานะคะทุกคนในการปั๊มตังค์เพื่อที่จะได้เอาเงินไปอัป skill ของตัวละครตัวนี้นะคะทุกคนไหนดูซิ skill สองจะเป็นอะไรอ๋อ skill สองจะเป็นแบบดาบผ่า feel แบบจำชื่อกระบวนท่าไม่ได้ว่ามันเป็นท่าอะไรบ้างเนาะในในการ์ตูนเหมือนมันจะมีแบบว่าการโจมตีแบบรูปแบบที่หนึ่งรูปแบบที่สองเปล่าเพราะว่าเราก็จำไม่ได้เนาะว่าชื่ออะไรบ้าง skill ที่สองจะเป็นแบบ feel แบบอ่าดาบผ่าสูญญากาศทุกคนแบบผ่าลงที่อากาศแล้วดาบมันก็จะแบบสะท้อนแบบการโจมตีไปฝั่งศัตรูอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนเนาะเอออัปต่ออัปบูมมาอย่างเดียวเราตอนนี้ยังไม่มีตังค์อัป skill ให้ถึงอีก สี่พันห้าร้อย ก็จะได้แบบ skill ท่าใหม่เอ้ยมันมัน buff อะไรอะไหนดูซิอ๋อมัน buff การโจมตีเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไปสู้กับแบบพวกมอนเลือดทีละหมื่นกว่าก็น่าจะได้นะทุกคนพออัพปุ๊บนี่ค่าโจมตีมันก็เด้งขึ้นมาเยอะอยู่นะแอบแอบแอบดีถือไม่เสียเปล่าที่แบบว่าสุ่มสุ่มเล่นๆแล้วได้ตัวนางมานะทุกคนเนาะอยากรู้แล้ว skill ต่อไปเป็นไงอึ๊บอ่า skill ต่อไปโอ้ skill ที่สามเป็นการโจมตีแบบหมุนหมุนคมดาบให้มันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะแบบ feel แบบโจมตีแบบวงกว้าง skill สวยด้วยสีม่วงสีออกแบบชมพูม่วงๆชอบสีเหมือนแบบระเบิดโลหิตของเนซึโกะเลยใช่เปล่าเออถ้าเป็นแบบนี้ก็คือไม่ว่าจะแบบศัตรูจะเดินมาฝั่งนี้หรือฝั่งนี้คือน่าจะโจมตีแบบหมดก็ถือว่าดีนะทุกคนแบบว่าเอาไปแบบตั้งแบบมุมดักๆแบบศัตรูแบบไหลมาแบบเยอะๆอย่างงี้ใช่เปล่าก็แบบโจมตีได้ทั้งสองมุมเลยมันจะได้แบบว่าได้เปรียบในการโจมตีอุ๊ยติดคริด้วยติดคริทีละ สองพัน แรงเวอร์นี่โอเค skill ต่อไปอึ๊บไหนอุ๊ยโอ้ skill ที่สี่มันจะเป็นแบบ feel แบบเป็นดาบ แล้วก็เหมือนเป็นพายุคมดาบ ดูสิทุกคน สีม่วงด้วย ชอบ ดูสิ อุ๊ย แรง ชอบ ดูสิทุกคน เลิศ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 ที่สุด โอเค แต่เสียดายนะที่แบบว่ามันไม่ใช่แบบร่างวิวัฒนาการอะ ถ้าร่างวิวัฒนาการคิดว่าท่าน่าจะมีเยอะกว่านี้ อันนี้ท่าสุดท้ายหรือยัง โอเค ตอนนี้ wave ที่สิบสองแล้ว อุ้ยมอนแบบเดินยังไม่ถึงแบบ ถึงแบบหน้าประตูเลยอะ ยังแบบออกมาจากฐานตัวเองไม่พ้นเลยทุกคนก็แบบขิดแล้ว โอเค อ่า ยังอัพ skill ได้อีกทุกคน แรง แต่ว่ายังไม่ค่อยเท่าตัว mythic เรานะคะทุกคน เพราะว่าตัว mythic เราก็คือแบบ damage แรงกว่าตัวนี้แน่ๆ นี่ก็คือตัว mythic เรานะทุกคน เราเป็นนักธนูเนาะ ไหนดูซิ อ่า skill อึ๊บ นี่ อู้ เป็นระเบิดวงกว้างตัวนี้เลย อืม แต่เรารู้สึกว่าเราชอบแบบอันเมื่อกี้มากกว่านะทุกคนที่มันจะเป็นแบบพายุมีดอะ แต่อันนี้ก็คือทีเดียวก็ ก็ขิดอะ ก็คือแบบระเบิดทีเดียวตาย ไหนดูซิ ตัวนี้มีเกราะด้วย อู้หู ทีเดียวเกราะลดหมด ไหนดูซิ ตัวละหมื่น ตัวเลือดหมื่น อืม ก็โจมตีตาม damage นะคะทุกคน สี่พัน ตัวละครนะทุกคนที่แบบว่า buff เพิ่ม damage ก็คือแบบสุดๆไปเลย แล้วก็เรายังมีแบบตัวละครอีกตัวหนึ่งนะทุกคน มันจะเป็น feel แบบหน่วยรบธรรมดานะทุกคน ตัวนี้นะสุ่มปุ๊บก็คือได้นะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น skill แบบยิงปืน ก็แอบสวยๆ skill สีม่วง แต่ว่าตัวนี้เราไม่ได้แบบไปอัพหรือว่าไปทำอะไรมันเพิ่มนะทุกคน damage มันค่อนข้างที่จะเบาหน่อย ตัวนี้เรามาลองแล้ว แล้วก็ buff ของตัวนี้นะจะเพิ่มอ่าระยะการโจมตีของตัวละครอื่นๆนะทุกคนให้วงแบบระยะการโจมตีมันกว้างขึ้น อันนี้ก็แอบดีนะทุกคน แบบเหมาะกับตัวละคร mythic ตัวนี้เราเลยที่แบบว่าการโจมตีแบบวงกว้างๆอ่ะแบบเนี้ยก็คือโอเคเลย oh my god ไม่ได้แล้วแบบนี้ไม่ได้แล้ว ไม่นะบอสหลุดบอสหลุดบอสหลุดเอาล่ะทุกคนเราก็ต้องยอมรับชะตากรรมกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าเราคาดการผิดไปนิดนึงแล้วบอสเดินมาถึงจุดประตูที่จะทำให้เราแพ้แล้วนะคะทุกคนเนาะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ อย่างน้อยเราก็เห็น skill แล้ว แต่เราไม่รู้อ่ะ เรายังอัพไม่หมดเลยทุกคน ไม่รู้ว่ามันยังมีอีกไหม เดี๋ยวเราต้องไปลองอีกรอบนึงเพื่อความแน่ใจนะคะทุกคนเนาะ เดินเร็วๆหน่อยสิ เร็วๆ ฉันจะเปลี่ยนแบบแล้วอ่ะ ก็ให้เวลาฉันเดินหน่อยไม่ได้แล้วไง เห็นไหมขาฉันสั้นจุ๋วแค่นี้เองอ่ะ เออเร็วๆนะที่เดินหน่อย แล้วเลือดบอสคือเด้งรัวมาก โอ้ my god ไม่น่าเลย โอเค รอบแรกของเรากับการเล่นรองหัวหน้าโฮชินะก็ fail นะคะทุกคน เพราะว่าบอสเลือดเด้งแบบไม่หยุดเลยเนาะ โอเค แล้วก็จริงๆอ่ะมันมีกิจกรรมอันนี้ด้วยนะทุกคน แต่ว่าเราสุ่มไม่ได้ตัวนี้สักทีกิจกรรมตั๋วโชคดีเนาะ แต่ว่าเราได้ตัวนี้ไปแล้ว ซึ่งเราลองแล้วนะทุกคน skill ค่อนข้างจะแบบ ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ แต่ว่าก็แอบอลังการอยู่เนาะ เพราะว่านาง เพราะว่าตัวนี้เป็นแบบตัวสายฟ้าเนาะทุกคน แป๊บนึงนะ เราขอสุ่ม หนึ่งร้อย อ่า พันห้าร้อย เพชร เพชรคือแบบเกลี้ยงมาก ร่อยหรอไม่เหลืออะไร ถ้าสุ่มปุ๊บแล้วเราได้ตัว mythic ตัวนี้ก็คือแบบฉันกรี๊ดบอกเลย สุ่มไปเลย หนึ่ง สอง สาม อึ๊บ นี่ mythic mythic ไม่มีสัก mythic เลย โอ้ย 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 โอเค ไม่เหลืออะไรแล้วค่ะทุกคน เราไปดีกว่า เราอย่ามาเสียเวลากับตรงนี้เลย กลับมาแล้วกับ map วัดใต้น้ำกันอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน มาวางบูมาลง อึ๊บ บูมาวางลงไป โหมดปกติก็คงจะไม่ยากอะไรหรอกนะทุกคน แต่โหมดเมื่อกี้คือค่อนข้างที่จะสาหัสหน่อย เมื่อกี้ไป reroll มาทุกคน เราเผลอแบบได้ roll แบบ roll ไม่ดีเลยทุกคนดูสิ แล้วแบบพลังโจมตีมันลดน่ะ เสียดาย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บ roll ใหม่ก็ได้เนาะ โอเควางลงไป อึ๊บ ตรงนี้ โอเค แอบแอบไว้ตรงนี้ นี่ เอาเลย เอาเลย นี่ อุ้ย ดอกเดียวไม่ตาย ดูสิพลังมันลดเหรอทุกคน เราไม่น่าไปกด roll เล่นเลย เสียดายจัง ตัวเดียวน่าจะไหวนะทุกคน ถ้าแบบหมดปกติ โอเค เดี๋ยวขออัพบูมมาไว้ก่อนแล้วกัน อัพมาถึงขั้น skill ที่สามนะทุกคน มันเป็นการที่แบบว่าเรามีความรู้สึกว่ามันเคลียร์มอนได้เร็ว เพราะว่ามันแบบมันโจมตีเป็นวงกว้างอะทุกคนเนาะ แล้วมันแบบทั่วถึงดีอะ เราชอบแบบ skill นี้ skill นี้น่าจะเอาเป็นอันสุดท้ายนะทุกคนเนาะ แล้วก็เพิ่มแบบเอฟเฟกต์อลังการอลังการนิดนึงก็คือแบบ อย่างนี้เลย โอเค ตอนนี้เราถึง wave ที่ สิบเอ็ด กันแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ที่ skill ที่สามนะคะทุกคน แล้วก็ต่อไป skill ที่สี่เนาะ เราต้องดูนะทุกคนว่าเราจะสามารถอัพ skill ได้เพิ่มอีกไหม ก็คือถ้าได้ skill เพิ่มอีกก็คือแบบว่าเราได้ตัวโอเคอยู่นะ แต่ใจก็แอบแบบอยากได้ฮาฟก้าทุกคน อยากได้ไคจูหมายเลขแปดเนาะ เออ แต่เสียดายโอกาสแบบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ แอบนอยอ่ะ โอเค ตอนนี้เราอัพได้มาที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อย คิดว่าน่าจะ skill อันนี้น่าจะเป็นอันสุดท้ายจริงๆแหละ จากที่เราคาดเดานะทุกคน แต่ว่าก็แอบมีความอลังการแล้วก็รุนแรงอยู่อย่างนึงนะคะทุกคน แล้ว buff มันไม่ใช่เพิ่มการโจมตี อันนี้เราพูดผิดนะทุกคน เป็นเพิ่ม อ่า อัตรา critical นะคะทุกคน การโจมตีทุกรอบของนางก็คือติดคีทุกอันเลย มีบอสมาแล้วทุกคนเลือด สี่หมื่น ไหวไหม จะไหวไหม ฉันต้องไหว ไอ้โจมตีด้วยกัน เออ นั่นแหละ บอสเลือดเหลืออยู่สองหมื่นแล้ว บอสหมด หมดยากด่านนี้บอสก็แอบเลือดหนานะ ขอ ขออีกนิดนึง ขออีกนิดนึง ขออีกไม่กี่บาทเราจะได้อัพตัวนี้ จะได้แบบช่วยกันโจมตี โอเค เรียบร้อย อึช โอเค ดูสิทุกคน ตัว mythic เราแบบ damage เยอะกว่าตัวนี้อีก เมื่อกี้เราได้ skill นี้ไปแล้วอะ แต่แบบว่าเราไปรีปุ๊บมันกลายเป็นแบบ roll นักล่าไปเลยทุกคน เสียดายจัง บอสเลือดเพิ่มไหม โอเค บอสเลือดไม่เพิ่ม ตกใจนึกว่าบอสเลือดจะเพิ่ม ไม่ได้นะ ฉันไม่เอาเลือดเพิ่มเด้อ อุ้ย บอสมี skill บอสมี skill ดีนะ แบบ monster ฉันไม่ได้ตรงนั้น ถ้าโดน stun มาทำไง ไม่ได้ นี่ไง โฮชินะของฉันก็คือแบบว่า damage รุนแรง บอสแค่นี้ทำอะไรไม่ได้ สิวๆ ชิวๆ เห็นปะ เออ ระเบิดสายฟ้า ยิง ไอ เลิศที่สุด โอเค ในที่สุดเราก็ผ่านแล้วค่ะทุกคนเนาะ ด่านนี้กับตัวละครโฮชินะในเรื่องไคจูหมายเลขแปดนะคะทุกคน โอเค นี่ก็เป็น skill ทั้งหมดของรองหัวหน้าโฮชินะของเรานะคะทุกคนเนาะ โอเค โอเคค่ะเพื่อนก็เป็นไงบ้างคะสำหรับการที่เราเอาตัวละครรองหัวหน้าโฮชินะนะคะ มาลองเล่นใน map ต่างๆนะคะ ทุกคนเราก็ได้รู้ skill ว่าตัวนี้ก็คือ skill แอบโหดนะทุกคนเราก็ชอบนะคะ เพราะว่าเราจะได้มีแบบตัวละครแบบโหดๆเอาไว้แบบลงดันต่างๆนะคะ ทุกคนเนาะเพราะว่าบางทีแบบหลังๆดันมันแบบยากมากเราลงไม่ไหวเนาะและเราก็ไม่มั่นใจนะคะ ทุกคนว่าตัวนี้ใช่โฮชินะจริงหรือเปล่าเพราะว่าที่สุ่มอันเนี้ยมันดูเป็นตัวละครในเรื่องอ่าไคจูหมดเลยนะคะ ทุกคนเนาะโอเคเนาะอันนี้อาจจะใช่ไม่ใช่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ทุกคนเราเดาเอาเนาะจากตัวละครที่มันมีความแบบแอบคล้ายๆกันนะคะ ทุกคนเนาะโอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอร์ทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้แอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ